ฮอตติดเทรนด์ภาพหลุดสองซุปตาดัง ลือสปาร์ครักนอกจออีกคู่ ทำเอาเวปัวฮอตประหลอดแตกกันเลยทีเดียว เมื่อล่าสุดสองซุปตาตัวท็อปแดนมังกร อย่าง Yang Yang และ WangChuRa พระนางซีรีส์เรื่อง Firework of My Heart ที่กำลังออกอากาศอยู่ในขณะนี้ตกเป็นประเด็นข่าวเดท หลังจากที่ปาปารัสซี่ปล่อยภาพผู้จัดการส่วนตัวของ Yang Yang ลงมารับ WangChuRa ที่ชั้นล่างของโรงแรมที่ Yang Yang พัก สาม วันติด ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา แต่นี่ไม่ใช่เรื่องใหม่บนเวปัว เนื่องจากข่าวลือระหว่างทั้งสองได้แพร่สะพัดมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ยังไม่มีการคอนเฟิร์มหรือแถลงการใดจากต้นสังกัดของทั้งคู่ อย่างไรต้องรอตามข่าวต่อไป